ห้าแปดศูนย์
อ่าสวัสสวัสดีคุณหมอค่ะ
ครับ
อ่าได้ยินไหมคะ ได้ยินชัดอยู่เนาะ
คือมันตรงตรงๆไม่ต้องกลับเลยห้าแปดศูนย์ห้าเก้าศูนย์เนี่ย
โอ้ทำไมได้เลยล่ะ มาจากไหนคะ
คือคือหลานเขาอยู่ในกองสลาก แล้วก็นี่เขาโทรบอกญาติเขาญาติก็บอกให้บ้านข้างสงสาร
อืม
บอกให้ซื้อหกสี่หกนะไอ้นี่บอกโอ๊ยนี่อะไรหกสี่หกมันก็ซื้ออยู่แต่ไม่เยอะ
อืม อืม
ตอนหลังบอกอีก
ครับ
บอกมาให้ซื้อ ไอ้หกเก้าหกเอาอีกแล้วอะไรอย่างนี้อีกนะ
อืม
เอางวดที่แล้วน่ะ
เออ
งวดที่แล้วน่ะ
เออ
มันหลุดมาหกสี่หกนี่คือตรงๆเหรอคะ
ตรงๆเลยครับ นี่ผมถึงซื้อไม่กลับเลยตรงๆอ่ะ แต่เจ้านั้นยังยังพี่ว่าไม่ถูกสามตัวนะ
อืม
อันนี้มันถูกสามตัวตรงๆเลย
ครับ อืมสามตัวตรงๆเลย
เออไม่ต้องกลับ ผมซื้อ ผมซื้ออะไรนะห้าแปดศูนย์พันหนึ่งห้าเก้าศูนย์พันหนึ่งแล้วมาซื้อแปดศูนย์อีกพันหนึ่งเก้าศูนย์อีกพันหนึ่งสี่พันอ่ะ
ตัวเดียวน่ะ
สองตัวมีสองตัว
อืม
อันนี้ของแท้แท้กว่านู่นอีกแท้กว่าที่คนได้หมายมุงอีกนะ
แล้วคุณ เออ โอ้ไอ้ไอ้ที่ว่า โอ้คนละเจ้ากันใช่ไหมที่ได้บ่ายโมงน่ะ
คนละเจ้าคนละเจ้าคนละเจ้า แต่เจ้านี้มันแม่นตรงๆเลยอ่ะ
แต่บ่ายโมงไม่มาไม่ให้มาแล้ว
นั้นยังไม่รู้เลย
อืม
แต่อันนี้อะผมมั่นใจมากเลย
อืม
ของแท้เลยนะนี่นะไม่ต้องไปเชื่ออันอื่นนะ
ก็ เออ
เข้ามากี่งวดแล้วครับ ของเจ้านี้ครับ คุณหมอครับ
ก็เข้ามาหกสี่หกไง
หกสี่หก
ผมยังไม่รู้เขานะที่เขาได้นะหกสี่หกแล้วเข้าอีกงวดก็หกเก้าหกไง
ครับ โอ้สามตัวสองงวดติดแล้วเหรอครับ
สองงวดติดเลย แล้วทีทีนี้เขาก็บอกญาติเขาไอ้คนเนี้ยที่มาได้เนี่ยมันไปบอกญาติว่า
โอ้
วันนี้เขาให้มาแล้วแล้วให้อะไรอ่ะ ให้ห้าแปดศูนย์กับห้าเก้าศูนย์เท่านั้นอ่ะ เลขบนนะล่างไม่มีแปดศูนย์ก็ตรงตรงเก้าศูนย์ก็ตรงตรงๆอ่ะ
อืม
คือคือหลานเขาอยู่ข้างในนู่นเขาบอกญาติมา
อ๋อ แต่ ค่ะ ก็คือตัวนี้น่ะ ชัวร์ที่สุดแล้ว
ว่าที่สุดนะครับ
และสองตัวไม่ไม่ตัดเหรอคะ
ผมผมก็ตัดแปดศูนย์เก้าศูนย์นี่ไง ผมไม่ไม่จับอะตรงๆเลย
อืม เอาตรงๆเลยเหรอ
ตรงๆเลยครับ ยังยังห้าแปดศูนย์นี่พันตรงๆเลย
อืม
ห้าเก้าศูนย์ก็ตรงๆเลยเพราะเลขมันเข้าตรงๆสองงวดเลยอ่ะ
จ้ะสองตัวล่ะ คุณคุณหมอสองตัวล่ะ
ตรงๆก็แปดศูนย์เก้าศูนย์ไง
แปดศูนย์เก้าศูนย์อ๋อเอาเอาท้ายมันใช่ไหม
เขาใช้มันตรงๆเลย
ค่ะ
หรือว่าจะซื้อไม่ไม่ไม่ก็ลองเบอร์ละร้อยดูก็ได้
ก็คือเจ้านี้แม่น แต่เจ้าที่ว่าบ่ายโมงเขาเลิกให้ละ
ไม่ใช่ว่าเลิกให้อะเขาก็รออยู่เหมือนกัน เจ้านั้นอ่ะแต่เจ้านั้นบางทีมันก็
อืม
มันไม่เข้าสามตัวไงมันเข้าสองตัวเห็นไหมสี่หกหกสี่
ค่ะ
แต่ตรงตรงๆเลยอ่ะ ไม่ต้องกลับเลยอ่ะ
อืม
สุดยอดนะ
อืม ซื้อพันคูณพัน
นั่นแหละไอ้ที่ห้าสี่หนึ่งสี่หนึ่งนั้นไม่ต้องเอาแล้วตัดทิ้งเลย
อืม โอ้ หมดไปสี่พันได้ไหมวันนี้
ผมซื้อสี่พัน
โอ้เล่นสี่พันเลยหมด ซื้อหมดตั้งสี่พันเลยเหมาเลย
โอ้ถ้ามันถูกก็ได้ห้าแสนไง
<laughs> มันออกตรง
พันก็ห้าแสนเอ้ยใช่ละพันห้าแสน
ๆค่ะ
มันคูณถ้าคูณก็ได้หกแสนเลย
ค่ะ ก็เลยโทรมาหาหลายรอบเลยวันนี้ โอ้ย ยุ่ง
อืม
รับสายไม่ทันสัก
ว่า
เป็นเป็น
ที
ว่าเรื่องฟังว่าเป็นเรื่อง
เป็นอะไรกับคุณหมอครับผมที่เขาส่งมาให้ครับผมเป็นญาติเหรอฮะ
เป็นเรื่องที่แน่นอนเลยสองตัวนี้อะ
เพื่อน
อ๋อเป็นเป็นเพื่อนคุณหมอเหรอครับผมที่เขาส่งมาให้
ไม่ไม่ผมไม่ได้ยินเขาพูดกันกับญาติเขา
โอ้
เขาถามว่าวันนี้เขาให้อะไรบ้านข้างอ่ะ
ครับ ครับ
ที่แรกเขาให้หกสี่หกไอ้นี่ก็ไม่เคยซื้อเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าเห็นมันเลขอย่างนี้ เออ ตอนหลังให้มาอีกหกเก้าหกดูดิ
ครับ
ตรงๆเลยอ่ะ
โอ้ก็เลย
ทีนี้ ไอ้นี่มันก็บอกญาติมัน
ครับ
ผมเป็นคนมาเลยเออแล้วเขาให้ไหนตัวตัวไหนงวดนี้ ก็ให้ห้าแปดศูนย์กับห้าเก้าศูนย์สองตัวสองเบอร์
อืม
ตรงๆอ่ะไม่ต้องกลับเลยไม่ต้องคูณเลย
อืม
คือเขาให้คุณหมอมาอีกทีนึง
ไม่ไม่ผมไม่ได้ยินเขาพูดกันกับญาติเขา
เขาได้ยินพูดกั้น
โอ
แต่คุณหมอก็ไม่ได้เอามาให้
เออเลขจากข้างในมา
ครับ
เลขจากข้างในมา
อืม ได้ยินแบบลับ
ไอ้ลับๆไม่มีใครรู้อ่ะ
ๆอ๋อ เขาคุยกันเหรอคะ ข้างบ้านเหรอ
ครับครับ ข้างบ้าน
ข้างบ้านคุยกัน
อืม
เออข้างบ้านของบ้านนั้นนะที่เขาได้มานะ
ค่ะ
ครับ
ก็ที่หลานเขาอยู่ในกองสลากอะเขาโทรมาบอกญาติเขา และญาติเขาสงสารบ้านข้างก็เลยบอกให้
อืม
ที่ว่าให้หกสี่หกกับหกเก้าหกเนี่ย เสร็จแล้วทีนี้ไอ้นี่ก็ชักซี่เที่ยแล้วทีนี้ก็มันก็ไปบอกญาติมันอีกทีนึงเนี่ยแล้วผมก็ได้ยินบอกจากญาติว่า มันให้ตรงตรงๆสองงวดแล้ว แล้วงวดนี้มันให้อะไรอ่ะ
อืม
เขาให้มาแล้วเขาให้ห้าเก้าศูนย์กับห้าแปดศูนย์
ค่ะ
อันเลขอื่นมันเดาทั้งนั้นเลย ผมไม่เชื่อ ผมไม่ซื้อเลย
อืม
อืม อันนี้ของแท้
ของแท้ครับ
คือไปได้มาแบบได้ยินเขาลือกันเหรอคะ
คุยกัน ครับคุยกัน
คุยกัน
แล้วว่าถ้างวดหน้าจะเป็นไงไม่รู้นะอาจจะได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่งวดนี้อะผมต้องเอาแน่นอนอ่ะ
อืม ค่ะงวด
คุณหมอจัดไว้เยอะแล้วเหรอครับผม
ไม่สี่พันไง
โอ้
อื ม
สองเบอร์เนี่ย
ครับ
ตัวละสี่พัน
ว่า พันหนึ่งตรงๆนะเก้าศูนย์พันหนึ่งแล้วไปซื้อแปดศูนย์อีกพันหนึ่งเก้าศูนย์อีกพันหนึ่งผมไม่กลับเลยสักตัวเลย
ครับ คือคือชุดนี้คือไม่ต้องกลับเลยใช่ไหมคุณหมอ
กลับไม่ต้องกลับเสียเงิน ไม่ต้องกลับ
อืม
เขาให้มาตรงๆเลยอ่ะ
คือคุณหมอมั่นใจมาก
โอ้ผมมั่นใจมากมากกว่าคนนั้นอีก
โอ้ แต่ว่าเจ้านั้นน่ะ FC ก็รออยู่นะ บ่ายโมงน่ะ
โอ้คนนั้นมันรอบ่ายโมง
ทำไมไม่มาเนาะ
แต่อันนี้ อันนี้ต้องซื้อไว้ก่อนเลยเพราะมันได้มาก่อนแล้ว
อืม
สองเบอร์แค่นั้นไม่ใช่มาก
ครับ
ค่ะ
ก็บอก FC ก็บอกว่ายังไงอ่ะ รับผู้ชายเขาได้มาว่างั้นเนี่ย
ครับ
อืมเขาจะเอาไม่เอาแล้วแต่เขาแต่ว่าผมซื้อหนักเลยวันนี้
ครับ
ครับครับ
ซื้อไว้เยอะเนาะค่ะเนาะชุดนี้
ก็คือ ถึงว่าคุณหมอโทรมาเนาะเรารับสายเรารับสายไม่ทัน
คุณหมอมั่นใจ โอ้ยหลายสายอยู่เนาะ
ครับผม
หนูมารับลูกพอดี
คือยังไงต้องบอกให้ได้เลยใช่ไหมครับ คุณหมอ
เขาต้องบอกเพราะว่ามันมีหลายวันนะผมหาลอตเตอรี่วันนี้หนึ่งสองเบอร์เนี่ย ได้แล้วได้อย่างละสองสามใบ
ครับ
โอ้แทบตายสองสามวันไปหา มันไม่มีเลย
โอ้
อ
หาหลายวันมาก
ื ม
อืม
เออแต่ลูกก็จดไว้อยู่
คือว่า
ชุดล่างไม่มีเหรอคะ ชุดล่าง
เออชุดล่างนี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวชุดล่างเอาไว้วันหลังดีกว่าเดี๋ยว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 ดูหน่อย
อ๋อ เดี๋ยวไปดู
ชุดล่างนี่
เน้นๆก่อนเนาะ
ชุดล่าง
เอา เอาชุดบนก่อนเนาะ
ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวชุดล่างเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวเดี๋ยวชุดล่าง
เอามีชุดล่างด้วยเหรอครับ
นี่
ไม่มีครับ อันนี้เขาให้บนอย่างเดียว
โอ้เขาให้บนอย่างเดียว
อืมค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทรหาก็ได้ค่ะ ชุดล่างเนาะ
ครับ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 
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณหมอมั่นใจก่อน
เออมั่นใจสองเบอร์นี่จบเลย
โอ้
ค่ะ
ครับผม มีแค่นี้ไม่ต้องกลับใช่ไหมครับ
มาขอบ
ไม่ต้องขับครับตรงๆเลย
ตรงๆเลย ตรงๆไม่ต้องกลับนะ FC นะ
ถ้าลอง
ค่ะ
ลองดูเบอร์ร้อยก็ได้นี่ถ้าไม่นั่นน่ะ
ค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะฮะ
แต่ละห้าหมื่นร้อย
มีเข้ามีหลุดเนาะ
ครับผม
แต่โอกาสมันจะได้นี่มันไม่มีอีกแล้วนะยาก.